ทุ่งนาพาฝัน สืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ
สวัสดีครับ สวัสดีสหายทุกท่านครับผม ก็ต้อนรับสหายนะครับเข้าสู่ทุ่งนาพาฝันนะครับ อีกเช่นเคยครับผม คือเกาพี่น้อง อยู่ไฮอยู่นาคือเกาพี่น้อง วันนี้จ่าไหวนะครับ ก็ต้อนรับสหายนะครับ เข้าสู่ทุ่งนาพาฝันอีกเช่นเคยนะครับ ครับผม คิดถึงสหายนะครับที่ เอฟ ซี ก็ติดตามนะครับ วันนี้จ่าไหวก็มีสาระดีๆมาฝากอีกเช่นเคยครับ สำหรับคลิปไหนที่มีประโยชน์นะครับ หรือว่าคลิปไหนที่ไม่มีประโยชน์ก็เลื่อนผ่านนะครับ แต่ถ้าคลิปไหนที่มีประโยชน์ ก็นำไปปรับใช้ในสวนของท่านนะครับได้เลยนะครับผม สำหรับจ่าไหวก็นะครับจะนำบรรยากาศนะครับ ที่ทุ่งนาพาฝันมาฝากด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมทุ่งนาพาฝันนี่เป็นสถานที่ นะครับ สถานที่จริงนะครับ และก็ปฏิบัติจริงนะครับ ไม่ใช่ เรื่องเล่านะครับ จ่าไหวได้นะครับทำมานะครับ สองปีนะครับเต็มนะครับผม เป็นการลองผิดลองถูกมาผ่านมาหมดแล้วครับ ไม่ว่าอกหักไม่ว่าสมหวังนะครับ ไม่ว่าเหนื่อยไม่ว่าโหยนะครับ ไม่ว่าโดนใครเหยียบย่ำนะครับผมนะ แต่จ่าไหวก็นะครับต่อสู้เพราะว่าจ่าไหวจะเป็นผู้ที่สืบสานตำนานนะครับ เดินตามรอยพ่อนะครับ ลาออกจากราชการนะครับ มาเดินตามรอยพ่อนะครับ วันนี้นะ แต่วันนี้จ่าไหวมาคลิปนี้นะครับจ่าไหวจะมานะครับ พูดถึงนะครับ นะครับ ทำไมต้อง ขุดคลองไส้ไก่นะครับผม นะที่จ่าไหวตั้งนะครับ เงื่อนไขนี้ขึ้นมาก็เพราะว่านะครับ การขุดคลองไส้ไก่ที่ทุ่งนาพาฝันนี่มันเป็นประโยชน์จริงๆนะครับผมนะมันได้ประโยชน์นะครับ มันจะมีบางท่านที่นะครับ ขุดบ่อเพื่อที่จะเลี้ยงปลานะครับผมขุดบ่อที่จะเลี้ยงปลานะครับ แล้วก็ขุดแบบที่ว่านะครับเป็นบ่อนะครับ ไม่ได้ทำเป็นคลองไส้ไก่ ในขณะที่ลงทุนนะครับ ไม่แตกต่างกันนะครับ บางท่านก็ สามหมื่นนะครับ ขุดคลองไส้ไก่ก็สามหมื่นนะครับ นี่ก็ประมาณนะครับ ถ้าสมมุตินะครับว่าลงทุนไปสามหมื่น ก็ ราคาก็ไม่แตกต่างกันนะครับ แต่การขุดคลองไส้ไก่นะครับ จ่าไหวถึงอยากจะยกมาให้สหายนะมาเปรียบเทียบให้สหายฟังว่านะครับ จ่าไหวได้ขุดคลองไส้ไก่นะครับคลองไส้ไก่นี่แหละครับ นี่เห็นไหมครับ บรรยากาศคลองไส้ไก่ก็จะมีพวก นะครับสิ่งที่เป็นธรรมชาติ มีนะครับ ลึก มีกว้างมีแคบมีคดมีเว้านะครับผมนะครับคลองไส้ไก่เห็นไหมครับนี่ทุ่งนาพาฝันนะครับผม ประสบการณ์จริงของจ่าไหวก็นะครับก็เลยอยากกลับมาอธิบายให้สหายนะครับแล้วก็ให้มาเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างการขุดคลองไส้ไก่นะครับ ขุดเป็นคลองไส้ไก่นี่เพื่อที่จะเลี้ยงปลานะครับ สร้างธรรมชาติ นะครับ กับการที่ขุดเป็นบ่อลึก นะครับแล้วก็ไม่มีเว้าไม่มีกว้างไม่มีแคบไม่มีลึกนะครับไม่มีตื้นนะครับ แต่คลองไส้ไก่นี้นะครับก็รู้กันอยู่แล้วว่ามี นะครับ ลึก มีตื้น มีกว้างมีแคบนะครับ มีเว้านะครับ มีคดนะครับเห็นไหมครับ ทุ่งนาพาฝันนะครับได้เล็งเห็นนะครับว่าการขุดคลองไส้ไก่นี้มีประโยชน์มากนะครับผมนะดูแล้ว ถ้าเป็นจ่าไหวอาจจะนะครับจ่าไหวบอกว่าดีกว่าที่จะขุดเป็นคลองเป็นบ่อนะครับดีกว่าที่จะขุดเป็นบ่อแบบลึกลงไปนะครับ ลึกลงไปแบบ ไม่มีคด ไม่มี กว้างไม่มีแคบไม่มีลึกนะครับจ่าไหวก็เลยจะบอก สหายว่า ให้มาขุดคลองไส้ไก่นะครับแทนที่จะไปขุดเป็นบ่อลึกนะครับ นะครับเดี๋ยวจ่าไหวจะมีให้ตัวอย่างให้ดูนะครับการขุดเป็นบ่อลึกกับการขุดคลองไส้ไก่นะครับผมมันจะแตกต่างกันนะครับผม นี่ครับคลองไส้ไก่ทุ่งนาพาฝันนะครับเลี้ยงปลาแบบไม่ต้องให้อาหารก็คลองไส้ไก่นี่แหละครับผม จ่าไหวเลี้ยงมาสองปีนะครับ หมดปัญหาเรื่องการซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาใหม่หมดปัญหาเรื่องการให้อาหารนะครับ เลี้ยงทีเดียวจบจบไปเลยครับไม่ต้องสนใจนะครับแล้วแต่เราอยากจะดูนะครับแล้วแต่เราอยากจะให้ไม่ให้เขาก็เติบโตเขาก็ขยายพันธุ์เองโดยธรรมชาตินะครับ จ่าไหวมาคลิปนี้จ่าไหวอยากจะมาแนะนำนะครับนี่เห็นไหมครับ ผมไปแอบถ่ายนะครับสหายนะครับหรือว่าเพื่อนบ้านนะครับนี่เห็นไหมเขาขุดบ่อแบบตรงๆนะครับลึกนะครับ ดูมันจะไม่มีพืชไม่มีแพลงก์ตอนมันจะหายากครับ นะครับมันจะเป็นแบบลึกอย่างนี้เงียบกิ๊บสนิทนะครับถ้าตัวโตก็โตนะครับเพราะว่ามีอาหารอาหารจะหายากนะครับ ต้องให้อาหารเท่านั้นนะครับผมนะถ้าไม่ให้อาหารนะพี่น้องนะ ปลานี้จะอยู่ไม่ได้นะครับนี่เป็นความคิดของจ่าไหวนี่เขาอาจจะดีก็ได้นะครับแต่จ่าไหวดูแล้วจ่าไหวว่าขุดคลองไส้ไก่น่าจะดีกว่านะครับไหมครับ ทุกวันต้องให้อาหารนะครับถ้าไม่ให้อาหารปลาเขาจะกินอะไรล่ะครับเงียบอย่างนี้ครับ ต้นไม้แผ่นต้นหญ้าขึ้นไม่ได้เพราะมันลึกนะครับพี่น้อง ต้นไม้จะขึ้นได้ไหมครับ หญ้าจะขึ้นได้ไหมครับขึ้นไม่ได้ผักปอดเอามาไว้ปลาก็สังหารเรียบนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ผมมาเปรียบเทียบให้สหายดูว่าการขุดคลองไส้ไก่กับการขุดบ่อลึกอย่างนี้นะครับเห็นไหมนี่ครับนี่ นี่ของเพื่อนนะครับของ คนข้างบ้านนี่ของจ่าไหวนะครับทุ่งนาพาฝันนะครับเห็นไหมครับมันแตกต่างกันนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ จะมีพวก นะครับ ต้นหญ้ามีพวก นะครับ หญ้ามี อาหารมีแพลงก์ตอนมีโอ้นะครับ พืชพันธุ์นานาชนิดที่อยู่ใน นะครับคลองไส้ไก่นี้นะครับ มีลึกมีตื้นมีหญ้าเห็นไหมครับ ตรงที่มันตื้นปลาก็จะมาวางไข่นะครับ ถ้าอย่างที่ขุด อย่างเพื่อนบ้านนะครับปลาจะไปวางไข่ตรงไหนผมขอถามหน่อยครับผมผมถึงอยากจะแนะนำให้สหายนะครับ มา ขุดเป็นคลองไส้ไก่นะครับลงทุนเงินเท่ากันไม่แตกต่างกันมากนะครับสมมุติว่าสามหมื่นก็สามหมื่นเท่ากันนะครับให้ขุดเป็นคลองไส้ไก่นะครับผม นะนี่จ่าไหวนำมาบอกนะครับมา แลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ลงทุนสามหมื่นเท่ากันนะครับสมมุตินะครับลงทุนสามหมื่นเท่ากันแต่ให้ขุด เปลี่ยนจากที่จะขุดเป็นบ่อลึกอย่างนี้ เปลี่ยนมาเป็นคลองไส้ไก่นะครับจ่าไหวคิดว่าน่าจะดีที่สุดนะครับ นะครับ นะครับอาจจะถูกหรือผิดนะครับก็ไม่ได้ว่านะครับแต่จ่าไหวลองผิดลองถูกมาสองปีแล้วนะครับถ้าอย่างนี้เราไม่ต้องให้อาหารนะครับปลานะครับ นะครับ มันจะมีหญ้ามีแพลงก์ตอนมีผักกระเฉดน้ำนะครับผมเห็นไหมครับ นะครับ ปลาเขาก็จะมาวางไข่ตรงนี้แล้วก็จะมานะครับ กินหญ้ากินนะครับ แพลงก์ตอนกิน ไม้นะครับ กินผักกระเฉดน้ำเห็นไหมครับสหายนะครับ คลิปนี้จ่าไหวมาก็เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับการขุดบ่อนะครับ จะขุดแบบไหนดีนะครับจ่าไหวพันธงแล้วครับว่า ถ้าจะให้เลือกนะครับ ให้สหายเลือกเป็นคลองไส้ไก่นะครับอย่างนี้นะครับผมนะ นี่ครับอย่างทุ่งนาพาฝันเนี่ย นี่จ่าไหว เอาประสบการณ์จริงมาเล่ามาพูดนะครับจะผิดหรือถูกก็เพื่อนก็สหายก็นำไปนะครับคิดแล้วก็ นะครับสิ่งไหนดีก็เอานำไปใช้นะครับถ้าสิ่งไหนไม่ดีก็เลื่อนผ่านนะครับ จ่าไหวถึงบอกนะครับว่า เหตุผลที่ต้องขุดคลองไส้ไก่นะครับ มันจะดีอย่างนี้เองนะครับผม ปลาเขาก็จะสามารถที่ไปวางไข่ได้นะครับสามารถที่จะไปกินหญ้ากินพืชกินผักกระเฉดน้ำนะครับ ได้นะครับเพราะจ่าไหวนี่ลองผิดลองถูกมาแล้วถึงอยากจะมาแลกเปลี่ยนความรู้ให้กับสหายนะครับผมนะ แลกเปลี่ยนกันนะครับผมนะ เพื่อที่จะนำไปใช้ในนะครับ สวนของท่านนะครับ ในที่นาของท่านคนที่กำลังเริ่มต้นที่จะขุดใหม่ๆนะครับผมนะ อย่าลืมนะครับเลือกเป็นคลองไส้ไก่น่าจะดีที่สุดนะครับผมนะ แต่จริงหรือไม่จริงก็นะครับ นะครับ คิดเอานะครับคิดแล้วก็นำไปลองดูนะครับลองดูนะครับลองผิดลองถูกดูนะครับผมนะ ถ้าแต่จ่าไหวลองผิดลองถูกมาแล้วถ้าสหายถ้าตัดสินใจทำตามจ่าไหวนี่นะครับเพราะจ่าไหวลองผิดลองถูกมาสองปีนะครับทำตามเลยครับ
ไปศึกษา หาความรู
ถ้าทำเหมือนจ่าไหวนี่ครับนี่ครับอย่างนี้เนี่ยนะครับรับรองนะครับผมนะ
้มุ่งสู่ เกษตรพอเพ
อยู่นะครับเป็นสิ่งที่ยั่งียืนที่สุดเลยแหละครับผมนะ
ยง แหล่ง เรียนรู้ชุมชน
โอเคครับผม นะ
วิธียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้า
ฝากฝังทุ่งนาพาฝันด้วยนะครับ ช่อง YouTube จ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับ
ว
สำหรับคลิปนี้จ่าไหวก็จะฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ
บันทึกเรื่องราว
เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับ
จากสวัยให้จดจำ
คือเก่าพี่น้อง